สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ ลัคนาพฤษภทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซี Oracle นะคะ ยิปซีพยากรณ์ by เข็มเนาะ คลิปนี้ค่ะก็จะเป็นเรื่องของ การทำนายความรักนะคะสำหรับชาว ลัคนาพฤษภราศีพฤษภกันนะคะ ในการทำนายครั้งนี้นะคะ เข็มจะใช้ไพ่2ชุดด้วยกันเนาะ ชุดแรกจะเป็น Angel Oracle นะคะ อีกชุดหนึ่งจะเป็น Heaven and Earth Tarot นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปแล้วนะ ถ้ายังไม่ได้ กด subscribe ค่ะ กดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ก็ฝากกดด้วยนะคะ จะได้มา อัปเดตคลิปกับพวกเราอย่างนี้เป็นประจำนะคะ หรือว่าถ้าหากว่าถูกใจค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจ ให้กับผู้ทำนายด้วยนะคะ ก็จะขอบคุณมากๆเลยเนาะเอาละค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ ชุดแรกนะคะ Angel Oracle นะคะ เข็มก็จะพาทุกท่านนะคะ อธิษฐานนะ สอบถามจากองค์เทวดา นางฟ้าที่รักษาตัวเราเนี่ยแหละค่ะนะชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภทุกท่านนะคะว่า ภาพรวมความรักสำหรับพวกคุณค่ะ ในเดือนตุลาคม 2564 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะอธิษฐานพร้อมๆกันนะคะ ขอ อำนาจบารมีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะขององค์เทพเทวดาทั้งหลายนะคะ แล้วก็เทวดานางฟ้าที่รักษาตัวของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภทุกท่านนะคะ ขอโปรดช่วยชี้แนะแนวทางค่ะ แนะนำในเรื่องราวของความรักนะ ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ในเดือนตุลาคม 2564 ด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเข็มจะหยิบไพ่ออกมา 3 ใบด้วยกันนะคะสำหรับคนโสด1ใบ คนที่มีคู่แล้ว1ใบ และคนที่สถานะไม่ชัดเจนอีก1ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะ ใบแรกสำหรับคนโสดนะ ชาวพฤษภนะคะ ใบที่2ค่ะ คนที่มีคู่แล้วเนาะ และใบสุดท้ายนะคะ สำหรับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายไปพร้อมๆกันนะ สำหรับคนโสดนะ ชาวราศีพฤษภค่ะ playfulness นะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องแบบ เปิดเผยตัวตนน่ะ ในความเป็นเด็กในตัวคุณเนาะ ความสดใสร่าเริงทั้งหลายอะค่ะ ที่คุณมีนะ ออกมาสักนิดนึงค่ะ เพื่อเหมือนกับมันเป็นการเพิ่มเสน่ห์ให้กับคุณเช่นเดียวกันนะ ดึงดูดความรักที่ดีๆให้เข้ามาหาคุณนะคะสำหรับคนโสด คนที่มีคู่แล้วค่ะ ไพ่ retreat ขึ้นมามันเป็นลักษณะของการอาจจะ ต้องเตือนนิดนึงว่า ช่วงนี้คุณอาจจะต้อง คุณกับคนที่คุณรักอะค่ะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณควรจะแบบ มีเวลาให้กัน สองคนอะแล้วแบบตัดสิ่งแวดล้อมภายนอกอะออกไปนิดนึงนะคะ ตอนนี้อาจจะเหมือนมันมีหลายๆเรื่องที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอะเข้ามาบั่นทอนหรือเปล่าอะไรเงี้ยช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณกับคนที่คุณรักอาจจะต้อง ปลีกวิเวกกัน2คนอะไรเงี้ยเนาะแยกจากสังคมที่มันดูวุ่นวายกับพวกคุณค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะอาจจะ มันไม่ใช่การที่แบบไปถาวรนะมันเป็นลักษณะของการที่แบบโอเคออกมาตอนนี้สักพักนึงก่อนนะอะไรเงี้ยค่ะดีขึ้นแล้วกลับไปใหม่เนาะ สำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนค่ะไพ่ engagement ขึ้นมาเนาะก็คือมีแนวโน้มที่ คุณจะมีความก้าวหน้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะว่าไพ่ทารอตเนาะ จะให้คำทำนายความรักของพวกคุณยังไงบ้างนะคะสำหรับเดือนตุลาคมนะขอเปิดคำทำนายความรักค่ะ ให้กับชาว ราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2564 นะคะขอเปิดคำทำนายความรักค่ะให้กับ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาดู energy หลักของพวกคุณนะคะชาวพฤษภนะในเดือนตุลาคมนี้ค่ะพลังงานหลักของพวกคุณเป็นยังไงนะ ได้ไพ่ Seven of Cups ค่ะ7ถ้วยนะ โอเค ใบที่2นะคะจะเป็น Two of Swords ค่ะ2ดาบ ใบที่3นะคะเป็น The Chariot เนาะ ใบที่4จะเป็น Princess of Wands นะคะ Ace of Pentacles ค่ะ Justice นะคะ The Star The Hangman นะคะ Six of Swords นะคะ6ดาบ ค่ะและปิดท้ายพวกคุณนะคะด้วย Seven of Pentacles ค่ะ7เหรียญนะคะ เรามาดูคำทำนายค่ะสำหรับคนโสดกันก่อนนะ คนโสดนะชาวพฤษภนะคะในเดือนนี้นะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเป็นเวลาที่เหมาะนะกับการจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่หรือเปล่าเนาะมันเหมือนกับมันมีเรื่องราวหลายอย่างที่คุณต้องครุ่นคิดค่ะแล้วก็แบบ มันประเดประดังเข้ามาเยอะเนาะคุณค่อนข้างแบบมีเรื่องให้ต้องคิดมีเรื่องให้จุกจิกค่อนข้างเยอะแล้วนะคะนะแล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบต้องคิดต้องตัดสินใจอย่างเงี้ยค่ะหลายๆอย่างหลายๆอย่างมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบว่าเอ้ยคุณไม่ stable พอไม่แบบ มั่นคงพอที่จะเลือกอะไรบางอย่างนะตอนนี้ก็ได้นะสำหรับคนโสดถ้ามีใครเข้ามาเนี่ยซึ่งมันมีแนวโน้มว่าจะมีนะคะนะจะมีใครบางคนเข้ามานะไพ่หนึ่งขึ้นมาเนี่ย1เหรียญเนี่ยเนาะถือว่า คือออกแนวคนคนนั้นน่าจะเป็นคนที่แบบมีฐานะด้วยนะคะที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะแล้วตัวคุณเองอ่ะก็เป็นคนแบบ คุณค่อนข้างเป็นคนมีความรับผิดชอบเพราะฉะนั้นถ้าเดือนนี้คุณค่อนข้างเหนื่อยหนักกับงานแล้วแล้วก็นะคุณก็อาจจะรู้สึกแบบว่าจะแบบไปสนใจในเรื่องของงานค่อนข้างเยอะไปบริหารจัดการค่อนข้างเยอะแล้วอาจจะยังไม่โฟกัสในเรื่องของความรักเท่าไหร่ก็ได้นะคะหรือในอีกนัยยะหนึ่งนะบางคนคนโสดจ้ามีคู่แข่งเข้ามาเนาะคุณไม่ได้แบบใสๆแล้วแบบว่าไปชอบเขาคนเดียวเนาะอาจจะมีคู่แข่งปรากฏตัวขึ้นค่ะอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเป็นไงคือคุณก็ต้อง ถ้าคุณรู้สึกว่าคนนี้ใช่อ่ะเนาะคุณก็อาจจะต้องแบบ ลองดูสักตั้งเนาะอะไรแบบเนี้ยนะคะ อยากให้คุณใช้เหตุและผลเยอะนิดนึงด้วยนะคะสำหรับเดือนนี้นะไพ่ justice ขึ้นมาค่ะเนาะทำอะไรก็ตามพยายามอย่ายึดติดกับอารมณ์เท่านั้นอย่ามากเกินไปนะบางทีหลายๆเรื่องหลายๆอย่างหลายๆสิ่งอะค่ะมันอาจจะไม่ได้ถูกใจพวกคุณหมดทุกอย่างหรอกในชีวิตนี้นะคะแม้แต่ความรักก็ตามเนาะก็เช่นเดียวกันนะคะ นะเพราะฉะนั้นพยายามนะใช้เหตุและผลค่ะในการที่คุณจะหากคุณต้องตัดสินใจเลือกค่ะคุณต้องตัดสินใจลงมือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความรักนะคะในเดือนตุลาคมนะพฤษภอย่าใช้อารมณ์นะมากนะคะพยายาม เอาเหตุและผลเข้าขึ้นมาเป็นตัว ตัดสินนะคะแล้วก็คนโสดจ้าไพ่ The Star ขึ้นมาไพ่ The Hangman ขึ้นมาแบบนี้นะช่วงนี้มันอาจจะเป็นจังหวะที่แบบคุณรู้สึกว่าอยู่คนเดียวคุณโอเคนะคะหรือว่าคุณมีความรู้สึกว่าตอนนี้คุณยังไม่พอมากคุณยังไม่อยากเคลื่อนไหวคุณยังไม่อยากแบบ มีโมเมนต์ของการแบบไปเริ่มต้นคบใครนะคะในใจของคุณตอนนี้คุณอยากพักฟื้นมากนะชาวพฤษภคุณอาจจะไปโดนอะไรมาค่อนข้างเยอะนะคนโสดนะก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบมีเรื่องราวมากมายทำให้คุณเหนื่อยล้าในเรื่องของความรักนะคะคุณก็รู้สึกว่าโอ้ช่วงนี้ฉันอยากพักใจอะนะ7เหรียญขึ้นมาบอกคุณว่าโอเคต่อให้ถ้าเดือนนี้มันมีใครสักคนแบบเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วในระยะหนึ่งก็ตามนะคุณก็ยังอยากจะแบบชะลอไว้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะอยากจะมองดูซิว่าเอ้ยแน่หรือเปล่าความรักครั้งนี้มันโอเคแค่ไหนนะคะออกมาในแนวลักษณะแบบนั้นเนาะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะจ๊ะนะเดือนนี้ดูเหมือนกับ คุณค่อนข้างคิดเยอะหรือในอีกมุมนึงนะคะเป็นไปได้เหมือนกันนะในบางท่านบางคนนะเดือนนี้แอบเจ้าชู้เยอะหรือเปล่านะคะก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะแล้วก็บางทีที่คุณจะทำทุกอย่างอะค่ะ ในเรื่องราวของความรักของคู่ที่คุณจะตัดสินใจร่วมกันหรือว่าทำอะไรก็ตามให้ขอให้มีเหตุและผลค่ะในการที่จะเลือก ไม่เอาแบบอารมณ์เป็นที่ตั้งเนาะฉันไม่ชอบฉันเลยไม่เลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันอาจจะเป็นการบั่นทอนคู่ของคุณด้วยนะคะก็นะถือว่าเป็นจังหวะ การเริ่มต้นดีๆนะถ้าคุณกับคนรักจะทำอะไรด้วยกันช่วงนี้อาจจะมีโชคด้วยร่วมกันได้นะอย่างสมมติว่าคุณไปเที่ยวไหนด้วยกันอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะแบบต้องเหนื่อยๆนิดนึงอะฝ่าฟันกับชีวิตค่อนข้างเยอะในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าเหมือนที่เตือนไปค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วโสดหรือว่าสถานะไม่ชัดเจนก็ตามเดือนนี้ขอให้คุณใช้เหตุและผลให้มากที่สุดนะคะ นะ สำหรับคนมีคู่ค่ะถือว่าคุณสามารถสร้างสมดุลนะไพ่ The Star ขึ้นมานะคุณเนี่ยสร้างสมดุลให้เกิดขึ้นไม่อาจจะไม่ใช่คุณคนเดียวหรอกเขาด้วยนะคะ สร้างสมดุลให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณแล้วคุณรู้สึกว่าคุณแบบสบายๆอะนะคะนะแต่ก็มีไพ่ Hangman ออกมามันก็เป็นลักษณะที่ไพ่อาจจะเตือนคุณนิดนึงว่า เรื่องบางอย่างคือมันก็จะมีเรื่องที่คุณสบายใจแล้วมันก็มีเรื่องบางอย่างที่คุณรู้สึกอึดอัดแหละนะคะคุณอึดอัดคุณอยากจะพูดออกไปแต่ว่าอยากให้คุณประเมินด้วยเหตุและผลค่ะสิ่งที่คุณจะพูดนั้นเป็นการบั่นทอนกันและกันหรือเปล่านะหรือสิ่งที่คุณพูดนั้นมันเป็นสิ่งที่คุณได้อภัยให้เขาไปแล้วนะเมื่อก่อนหน้านี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะใช้เหตุและผลให้เยอะๆไว้นะคะ ในใจของคุณช่วงนี้ ถึงแม้คุณจะมีคู่คุณก็จะรู้สึกว่าคุณอยากออกไปท่องเที่ยวบ้างอ่ะคุณอยากพักนะคะในเดือนนี้นะเป็นเดือนที่คุณรู้สึกแบบอยากเติมแบตอะอยากชาร์จแบตจังนะคะแล้วก็ ถ้าคุณตัดสินใจอะไรร่วมกับคนรักอะค่ะที่จะทำอะไรด้วยกันหรือทำธุรกิจด้วยกันหรือว่าจะสร้างครอบครัวจะจัดงานมงคลอะไรก็ตามค่ะในช่วงนี้ดูเหมือนมันจะชะลอตัวไปสักนิดนึง นะคะแต่ก็อยากขอให้คุณใจเย็นค่ะเหตุและผลนะ คิดไว้เสมอโอเคเดือนนี้ฉันจะมีเหตุผล นะคะนะ เหมือนกับตอนนี้มันกำลังชะลอแล้วก็รอดูจังหวะอะไรบางอย่างเนาะเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้ สำเร็จเสร็จเร็วตามที่คุณแบบอยากให้มันเป็นณเวลานี้ก็ได้นะคะสำหรับคนที่มีคู่เนาะที่วางแผนร่วมกันอะไรไว้ นะคะ คนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะอยากจะบอกว่าคือไม่คุณก็เขาเนาะค่อนข้างที่จะแบบอาจจะเจ้าชู้สักหน่อยเนาะนะแบบอาจจะไม่ได้แค่คุยคนเดียวหรอกอาจจะมีคนคุย1 2 3 4 5ก็ได้นะแต่ที่พูดนี่ก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องเป็นแบบนั้นเนาะนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะต้องแบบเหมือนเดิมเลยค่ะนะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการใช้เหตุและผลของพวกคุณนะคะชาวพฤษภคุณตัดสินใจยังไงคุณเลือกด้วยเหตุผลคุณอย่าเอาอารมณ์มาเป็นที่ตั้งนะคะแล้วทุกอย่างมันจะ ออกมา ในทางที่ คุณจะค่อนข้างโอเคคุณรับได้แล้วคุณจะมีความสุข นะคะช่วงนี้คุณค่อนข้างพยายามแบบ balance ชีวิต ของคุณอะชีวิตการงานชีวิต ส่วนตัวอะไรเงี้ยค่ะได้ดีพอสมควรนะรวมถึงความรักถึงแม้สถานะมันยังไม่ชัดเจนเนาะมันมีความก้าวหน้านะคะเหมือนที่ไพ่บอกไปเนาะ engagement นะคะ แต่คุณก็ยังมีเรื่องราวที่ต้องอึดอัดอยู่นะมีเรื่องบางอย่างคุณรู้สึกว่าคุณยังพูดออกไปไม่ได้ก็มีนะคะไพ่ Hangman ก็ขึ้นมาบอกอยู่นะ ช่วงนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากเยียวยาอยากจะพักผ่อนนะอยากจะชะลออะไรบางอย่างนะไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ความรักอะไรก็ตามค่ะที่เกิดขึ้นนะคุณสามารถทำได้ในช่วงนี้นะคะแล้วก็ ดูเหมือนคุณกำลังมองหาอยู่ด้วยคุณอยากจะแบบ พักใจแล้วก็แบบ ได้ยืนมองสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตของคุณได้ทบทวนอะไรบางอย่าง นะคะในเรื่องราวของความรักที่คุณมีเนาะ โอเค สำหรับ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะก็ ความรักของพวกคุณค่ะในเดือนตุลาคมเนาะก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตาม กันนะคะในคลิปต่อๆไปด้วยนะก็จะขอบคุณมากๆเลยเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะเดี๋ยวไว้เราเจอกันคลิปหน้านะ